รามเกียรติ์ครับผมเชื่อว่าส่วนใหญ่แบบรู้จักละครเรื่องนี้นะฮะแต่ผมเชื่อว่ามีอยู่ไม่ถึงครึ่งครับที่รู้เรื่องราวตั้งแต่ต้นจนจบวันนี้ครับผมจะเริ่มเล่าให้ฟังทีละตอนรามเกียรติ์นะครับเป็นเรื่องราวการต่อสู้กันระหว่างขั้วอำนาจสีขาวกับสีดำนะครับแน่นอนว่าสีขาวก็คือฝั่งของอโยธยานั่นเองครับอโยธยาเป็นเมืองที่ถูกปกครองโดยท้าวทศรถซึ่งเป็นกษัตริย์ที่มีคุณธรรมประชาชนในเมืองก็อยู่กันอย่างมีความสุขครับและเขาครับก็มีลูกครับอยู่สี่คนที่คอยดูแลบ้านเมืองครับคนโตก็คือพระรามครับนี่คือนารายณ์อวตารลงมาเกิดนะฮะเพื่อปฏิบัติภารกิจบางอย่างครับเขาเลยมีความเก่งกล้าสามารถและซื่อสัตย์ในคนเดียวนะฮะมีน้องชายครับที่เป็นเหมือนกับมือขวาครับชื่อพระลักษณ์ฮะที่จะคอยติดตามพี่ชายอย่างพระรามไปทุกที่ครับแต่เขายังมีน้องอีกสองคนครับก็คือพระพรตและพระสัตรุดนะฮะถึงแม้ว่าสองพระองค์นี้จะไม่ค่อยได้ออกในการรบนะฮะแต่ป้องบอกเลยว่าก็มีส่วนสำคัญในการดูแลบ้านเมืองด้วยเช่นกันนะฮะแน่นอนครับมีความขาวมันก็ต้องมีฝั่งดำใช่ไหมฮะฝั่งดำแน่นอนเลยมาจากเมืองลงกาฮะนี่คือเมืองที่ถูกปกครองโดยยักษ์ที่มีชื่อว่าทศกัณฐ์ครับเป็นยักษ์ที่มีความเก่งกาจมีสิบหน้ายี่สิบมือครับมีอาคมแก่งกล้าครับต่อสู้กับใครก็ได้ครับไม่กลัวใครและที่สำคัญเขาถอดจิตตัวเองออกไปได้ทำให้เขาเป็นอมตะนั่นเองครับการต่อสู้ของสองเมืองจะเป็นอย่างไรบ้างเราเกริ่นกันแค่นี้ครับเดี๋ยวเราจะมาทยอยเล่าทีละเรื่องครับแล้วอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามเอาไว้ฮะเราจะได้ติดตามเรื่องราวอันนี้ตั้งแต่ต้นจนจบเลยครับแล้วมาเจอกันคลิปหน้าครับ